สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน โอ้ ซ้อนมาสองกล่องค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันได้อะไรเนี่ยค่ะ ที่ป้านาถต้องทำคลิปนะคะ ลุ้นการรับซื้อเหรียญแกะเหรียญแบบนี้เพราะว่าป้านาถต้องการที่จะให้ท่านนะคะ มั่นใจว่าป้านาถรับซื้อจริง มีคนส่งมาขายจริงค่ะป้านาถก็จะแกะให้เห็นแบบนี้นะคะ จะมีชื่อผู้ส่งติดมาอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ต้องขอสงวนสิทธิ์ ชื่อผู้ส่งนะคะ ก็จะไม่ให้ ไม่ให้ชื่อปรากฏออกหน้าสื่อ เหรียญที่รับซื้อนี่เลยนะคะ เหรียญครุฑค่ะ เหรียญครุฑบาท 17เหรียญครุฑ5บาทครุฑ10บาท คือรับซื้อทุกเหรียญที่เป็นครุฑอันนี้จะเป็นเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมเขาก็จะมี2พศเนาะ2520และ2522รับซื้อเหรียญละ8บาทค่ะ หลายคนก็จะบอกว่าทำไมรับซื้อถูกจังป้านาถรับซื้อในราคาที่เป็นจริงตามท้องตลาดที่เขาซื้อขายกันปัจจุบันค่ะ ราคาตลาดที่เขาซื้อขายกันไม่ได้สูงนะที่เพราะบางคนนะคะบางคนที่คิดว่าราคาจะสูงเพราะว่าท่านเก็บไว้ไม่เยอะใช่ไหมคะมีไม่กี่เหรียญมีอยู่ 2-3 เหรียญอะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็ไปฟังจากเพจที่ให้ข้อมูลไม่ตรงความจริงอะค่ะ ก็จะบอกว่าราคารับเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยเขามีอยู่ทุกวงการเลยเนาะป้านาก็แปลกใจจังเลยเขาอยู่ได้ยังไงอะก็ยังอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็ยังแฝงโน่นนี่นั่นอยู่ทำให้คนที่มาหาป้านานะโดนกันเกือบทั้งนั้นเลยอะค่ะ คนที่ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเท่าไหร่อะเขาจะพอป้านาบอกว่าอย่าไปโอนเงินให้เขานะ ถ้าใครเขาบอกให้โอนเงินเขาบอกผมโอนไปแล้วอะสิโดนไปแล้วเนี่ยเจประมาณนี้ทั้งนั้นเลยที่มาค่ะป้านาก็จึงเป็นห่วงพยายามพูดตลอดเลยนะคะ พยายามพูดบ่อยมากว่าการซื้อขายนะคะ ร้านรับซื้อจริงทุกร้านไม่มีการทำใบไม่มีการโอนเงินเด็ดขาด ทุกกรณี ห้ามโอนเงิน ห้ามโอนเงินไม่มีการทำใบใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ร้านที่รับซื้อจริงคนที่เขาให้โอนเงินนั่นคือมิจฉาชีพเขาจะหลอกเอาเงินเรานะคะ อย่าไปโอนนะคะ อย่าโอน เหรียญครุฑปกติแล้วนะคะ ราคาที่เป็นรับซื้ออยู่ที่ประมาณเนี่ยค่ะเหรียญละ8 บาทปกติเลยนะคะ ก็ซื้อ8 บาทขาย10 บาท12 บาทสูงสุดก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ และที่เหรียญที่เห็นในมือนี่คือเหรียญเสียใช่ไหมคะป้านารับซื้อ8 บาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ยป้านาให้8 บาทเสียไปแล้วเนี่ย5 เหรียญโดยประมาณคร่าวๆนะที่หยิบออกมาด้วยตาเปล่าที่เห็นเนี่ยยังไม่ได้ดูอีกเยอะเนี่ยค่ะ อย่างนี้เขาไม่ซื้อแน่นอนบินเยินแบบนี้นะคะ ขายต่อไม่ได้เนี่ยก็ตีซะชำรุดละเนี่ยค่ะ 100เหรียญเนี่ยชำรุดซะ6เหรียญ ใช่ไหมคะก็ นั่นแล้วอะค่ะ ก็ไปเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะราคาซื้อขายจริงไม่สูงไม่สูงเลยนะคะอย่าไปหลงกล คนหลอกลวงว่าซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนไม่เป็นความจริงนะคะ เรามาคุยกันเรื่องเหรียญต่อไปค่ะมา เข้าเรื่องเหรียญกันดีกว่าว่ามีเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่อย่างไรนะคะเหรียญครุฑค่ะป้านารับซื้อทุกเหรียญนะคะเหรียญที่เป็นเหรียญครุฑครุฑก็จะมีครุฑบาท17นะคะรับซื้อเหรียญละ15บาทครุฑ10บาท2สีรับซื้อ50บาทครุฑเฉียงจะมี2พศเนาะ2522และ2520รับซื้อในราคาเดียวกันนะคะ8บาทและ มาเน้นว่าพศ นะคะ ครุฑเฉียงเขาจะมีพศ2524 2520 2522และ2524นะคะตรงนี้แหละค่ะตรงพศเนี่ย2524 2524ไม่แน่ใจว่า เขาผลิตมาเพื่ออะไรทำไมถึงผลิตมาน้อยแล้วก็หาจำนวนผลิตไม่ได้นะคะแล้วก็ซื้อขายกันแพงมาก ถ้าบอกว่าเป็นเหรียญตัวอย่างตัวอย่างก็น่าจะเป็น ปีก่อน20ใช่ไหมคะอันนี้มาเป็น24อ่ะ24ซึ่งปี24เหรียญ5บาทปกติแล้วไม่มีเนาะ ไม่มีไม่เคยเจอค่ะแต่ในข้อมูล มีระบุค่ะ2524นะคะมีโทรศัพท์มา เมื่อกี้นะเหรียญ24ค่ะสังเกตดูนะคะตรงนี้ค่ะ2524ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ เรียกว่าหลายหมื่นนะคะหลักหมื่นหลายหมื่นบาทนะคะ2524ค่ะ2524ราคาหลายหมื่นบาทนะคะแต่ที่เราเห็นปรากฏทั่วไปก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ2522และ2520รับซื้อเหรียญละ8บาทเท่ากันนะคะอย่างของป้านาถมาเนี่ยเขามาเที่ยวนี้นะคะอันนี้ก็ น่าจะเป็น20 22เนาะเมื่อกี้20เนี่ยฮะเจอเสียอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเจอหยิบมาก็เจอเลยถ้าแบบนี้ชำรุดนะคะเห็นไหมเมื่อกี้6เหรียญละอันนี้เพิ่งจะหยิบมาไม่ถึง10เหรียญก็เจอเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือแต่อันนี้ป้านาถพูดให้ฟังเฉยๆนะคะป้านาถให้ เหมือนเลข1เลยเนาะเลข0แหมน่าลุ้นจัง <laughs> เหมือนเลยค่ะเนี่ยแต่ป้านาถให้นะคะให้เต็มแหละเพราะว่าค่ะ ก็ถ้าหักเดี๋ยวก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะอุตส่าห์ส่งมาขายให้ใช่ไหมคะคนอุตส่าห์ตั้งใจมีน้ำใจส่งมานะคะป้านาถก็จะพยายามหักบ้างเพื่อที่จะให้รู้ว่าอันนี้เสียนะอย่าส่งมานะอะไรประมาณนี้นะคะเป็นที่รู้กัน จะได้ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวถ้าป้านาถไม่หักเลย ให้หมดเลยให้เต็มราคาทั้งหมดเลย ก็จะประมาณว่าเหรียญดีก็จะไปขายที่อื่นหมดแล้วจะส่งแต่เหรียญเสียมาให้ป้านาถเพราะป้านาถรับหมดอะไรเงี้ยนะคะมันก็ไม่ยุติธรรมเนาะเอาเป็นว่าเหรียญเสียเหรียญชำรุดนะคะป้านาถให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะเหรียญยังเหรียญชำรุด5 บาท ก็คิดให้เท่า5 บาทนะคะ และเหรียญที่ป้านาถเคยรับซื้อนะราคาสูงๆตอนนี้นะคะ นักสะสมไม่นิยมแล้วขายไม่ได้ค่ะ ขายไม่ได้ขายยากมาก ราคาก็จะลดไปตามกระแสความนิยมนะคะลดค่ะลดราคานะคะ บางเหรียญที่เคยรับซื้อนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รับซื้อป้านาถจึงต้องบอกอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นเหรียญอ่ะมาบอกเลย2534ไม่ซื้อแล้ว2542ไม่ซื้อแล้วนะคะ อันนี้ต้องพยายามบอกหลายๆคลิปคนจะได้รู้2542ไม่ซื้อแล้ว2534ไม่ซื้อแล้วนะคะสองเหรียญนี้หยุดซื้อแล้วค่ะ ด้วยความที่ป้านาจะต้องเคลียร์ของที่ชำรุดนะคะเหรียญอย่างเงี้ยค่ะป้านาจะเอาไปคืนกรมนะคะ มีเป็นหลายๆพันเหรียญ ไปคืนกรม หรือเอาไปตังเป็นตังทอน ถ้าป้านายังรับซื้ออยู่เหรียญพวกนี้เดี๋ยวต้องวนกลับมาหาป้าอีกแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นป้าต้องทำคลิปไม่รับซื้อก่อนทำคลิปหยุดรับซื้อ แล้วป้านาก็ถึงจะระบายเหรียญนี้ออก เพื่อที่จะไม่ให้เหรียญนี้กลับมา ค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะ ทุกคน เหรียญที่เคยรับซื้อแล้ว ตอนนี้ก็หยุดรับนะคะ ตามนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ